สวัสดีครับผมดอน schellenberg พูดนะครับวันนี้เป็นวันที่ 25 เดือนพฤษภา แล้วก็กราฟที่เราดูก็เป็นกราฟ รายวันนะครับในตลาดทอง แล้วอยากจะให้พิจารณาเฉพาะตรงที่มีกรอบสี่เหลี่ยมรอบราคาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ได้แก่ trading range ประจำสัปดาห์นะครับ แล้วเรา บันทึกในนี้ว่ามีแนวรับแนวต้าน นะครับแนวรับข้างล่างแนวต้านอยู่3ระดับที่เขียนไว้ มีเส้นค่าเฉลี่ย200แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย20แล้วก็มี indicator ข้างล่างนะครับ ที่อยากจะพูดนะครับเราจะทวนบางสิ่งบางอย่างที่ได้พูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ซึ่ง อาทิตย์ที่แล้วเราก็เห็นอันนี้นะครับเป็นในการเคลื่อนไหวของสัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้น เราได้เห็นแค่นี้ แล้วเมื่อเราทำวิดีโอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็เห็นแค่นี้เราไม่เห็นอนาคตแต่เราได้ อัดไว้ ว่าอาจจะมี scenario หรือที่เราจะเรียกว่าความที่อาจจะเป็นไปได้3อย่างด้วยกันนะครับ ประการแรกก็ได้พูดว่าอาจจะเป็น double bottom นะครับ double bottom ก็หมายความว่ามี low ที่เราเห็นอยู่ซ้ายมือซึ่ง ก็หลายอาทิตย์มาแล้วนะครับ แล้วก็ขวามือก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ตรงนี้ แล้วในที่นั่นนะครับก็ได้บอกว่า มันยังไม่เชิงเป็น double bottom ฮะใครดูด้วยตาเปล่าก็เห็นว่าเป็น double bottom ใช่ไหมครับ ก็มี double bottom อยู่2แบบนะครับ double bottom ก็อาจจะ double bottom ชั่วคราวนะครับซึ่งนี่อันนี้ก็เห็นว่ามันต้อง double bottom ไม่ใช่ครับ เห็นด้วยตาก็อาจจะว่าใช่ แต่ double bottom ที่ว่าคลาสสิกนะครับการที่จะมีคล้ายๆเป็นการพิสูจน์ว่า double bottom แท้ๆราคาต้องขึ้นจากนี้ไปข้างบน high ของที่เราคิดว่าเป็นรูปแบบของ double bottom นี้นะครับต้องไปมีราคาปิดข้างบนอันนี้ ถึงจะ confirm และพิสูจน์อย่างจริงจังนะครับว่า นี่คือ double bottom แท้ๆอันนี้ยังไม่ได้เกิด เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าอาจจะเป็น double bottom นะครับ แต่ double bottom ไม่มั่นคงหรือไม่ถาวรหรือยังไม่แท้จริงนะครับเอาละครับนั่นเป็นเรื่องที่ได้พูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ ก็ยังไม่มี double bottom จนกระทั่ง ราคาขึ้นมากกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับ และเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้พูดว่า double bottom นะครับ มันไม่น่าจะเกิดเร็วๆนี้นะครับได้พูดว่าอย่างนั้นในวิดีโอนะครับ เนื่องจากว่ามีความอัดดันหรือกดราคาลงอย่างมากมายที่ยังเหลือค้างอยู่ในตลาด นะครับ และนั่นเป็นความจริง อันที่จริงราคาก็ขึ้นอยู่นิดนึง intraday นะครับมันหมายความว่ามันขึ้นประมาณ 38 เหรียญวันพุธนะครับ ทันทีทันใดเหมือนกับว่าถูกไล่จากข้างบนนี้ หดลงไปภายในเขตนี้ที่เห็นอยู่นะครับ นั่นคือ การเคลื่อนไหวด้านบนที่เราได้เห็นอยู่ในกราฟอาทิตย์นี้นะครับ อย่างที่สองที่ว่าอาจเป็นไปได้นะฮะที่ได้ บันทึกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คือ มันมีความเป็นไปได้ที่ราคาจะขึ้นน้อยนึงแล้วก็ไปข้างๆเป็น correction ข้างๆส่วนมากเราได้พูดถึงข้างบนแล้วนะครับซึ่งมัน fail มันไม่สามารถที่จะไปได้ไกลแต่อันที่จริงสรุปแล้วไปข้างๆจริงๆนะครับเพราะงั้น scenario หรือความอาจเป็นไปได้ อย่างที่สองก็เป็นประวัติแล้วและเป็นความจริงนะครับ เพราะว่าตลาดยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจทิศทางที่แน่นอนสำหรับขั้นต่อไป ความที่อาจเป็นไปได้นะอย่างที่3คือว่าราคาอาจจะลงไป แล้วก็ทดสอบ ราคาโลนะครับของวันที่ 16 เดือนเมษายนนั่นแหละครับที่กำลังชี้อยู่ข้างล่างอันนี้นะครับ อันที่จริงก็มีเราเรียกว่าสไปค์ ลงไปวันจันทร์เหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้วันจันทร์มันพยายามลงไปแล้วก็มันเลยไอ้ราคาปิดของวันที่ 14 นะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะไปไกลได้นะครับเพราะฉะนั้นในที่สุดมันก็หดเข้าไปในเขตเดียวกันที่ไปข้างๆนะ ที่ลงไปจากตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับซึ่งดูเส้นนิดนึงหรือที่เราจะเรียกว่าเงาหรือหางหรือไส้บางคนนะครับจะเรียกว่า ผมเองก็นิยมเรียกว่าเงาของ candlestick นะครับมีแค่นี้นะครับก็คือ25เหรียญ ในตลาดทองนะละ ผมก็เชื่อมั่นว่า หลายคนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวนะฮะ ก็คงผิดหวังมากอีกแล้วนะครับที่ราคาคาอยู่ในเขตนี้ยังไม่ขึ้นไปแข็งแรงสักทีหนึ่งนะครับ จะรอไปนานเท่าไหร่ก็น่าคิด ถ้าเราพูดถึงการเคลื่อนไหวของราคาจากข้างบนสุด จนถึงข้างล่างสุดนะครับ ทั้งสัปดาห์ตลอดสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือ 76 เหรียญ 90 เซนต์ นะฮะแต่ว่า โดยทั่วๆไปก็จะ classify ว่าเป็นตลาดไปข้างๆ เอาละครับอยากจะพูดถึง Outlook นะครับที่มีสำหรับอาทิตย์ต่อไป อันที่จริงพูดตรงๆนะครับ ทั้ง 3 อย่างที่ได้พูดมาแล้ว คืออาจเป็น double bottom แต่ยังไม่นะครับ หรืออาจจะไปข้างๆอีก หรืออย่างที่ 3 ไปข้างล่าง ทั้ง 3 อย่างยังเป็นไปได้สำหรับอาทิตย์หน้า นะครับ แต่ส่วนตัวพูดกันนะครับ ส่วนตัวผมมี bias นะครับ หรือลำเอียงว่ามันเป็นไปได้ที่จะขึ้นไปมากกว่าที่จะลงไปในช่วงเวลานี้นะครับ ไม่พูดถึงระยะยาว พูดถึง short term หรือระยะสั้น น่าจะขึ้นได้มากกว่าที่จะลงไปข้างล่างในตอนนี้นะครับ เน้นว่าในตอนนี้ เหตุผลมีสองสามอย่าง นะครับ ใน การเคลื่อนไหวของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในที่สุดถ้าเราสรุปกันอย่างแท้จริงนะครับ ราคาปิดสรุปโดยเฉลี่ยนะครับ มันสูงกว่าที่จะปิดข้างล่างนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วราคาปิดก็สูงมากกว่าที่จะลงไป นั่นก็เป็นอย่างหนึ่ง MACD ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไปข้างๆและ Sto นี้นะครับมันขึ้นนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่าไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่ ไอ้ที่ราคาปิดอย่างที่ว่านั้นนะครับ มันก็ นึกว่าประมาณ 60%ซึ่งในอาทิตย์ที่ต่อไปนะครับ จะขึ้นสูงกว่านี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือรูปแบบที่เกิดขึ้น แต่อาจจะเห็นรูปแบบไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่า Daily มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เกิดขึ้นใน กราฟ intraday นะฮะซึ่งอาจจะช่วยเราได้ แต่พูดถึงว่านะครับ ท่านได้เล่นในตลาดทองอาทิตย์นี้หรือเปล่า ได้กำไรหรือเปล่า หวังว่าคงไม่ได้แต่ดูกราฟ Daily เท่านั้นนะครับ เพราะว่า intraday จะช่วยได้เยอะนะครับ ซึ่งเราจะพลิกหน้าไปอีกหน้าหนึ่งแล้วก็เป็นกราฟ intraday คือรายชั่วโมงนะครับ แล้วก็เส้นปะที่เห็นอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็คือกรอบของการเคลื่อนไหวของสัปดาห์ เอาละครับ ถ้าเรามองไปซ้ายของเส้นแดงอันนี้นะครับ นั่นคือวันศุกร์ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือคืนวันอาทิตย์แล้วก็เริ่มเป็นวันจันทร์นะครับ ที่มันลงมามากในคืนวันอาทิตย์ หมายถึงว่าคืนวันอาทิตย์ของสหรัฐหรือว่าตอนเช้า ของ ทางญี่ปุ่นหรือของเอเชียนะครับ คงยากที่ใครจะเทรดอันนี้นอกจากว่าเขา short แล้วแล้วก็ยังคิดว่ามันจะลงไปได้อีกนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ใครๆกระทันหันเปิดปั๊บลงมาทันทีนะฮะ แต่มีบางสิ่งบางอย่างซึ่งอาจจะได้ช่วยมาแล้วจน ที่ได้ช่วยท่านให้ได้กำไร ถ้าได้รู้ว่าท่านกำลังหาอะไรหรือหลักฐานอะไร หรือสัญญาณอะไรสำหรับท่าน ผมไม่ได้ใส่ indicator อะไรเลยนะครับ นอกจากว่ามีเส้นค่าเฉลี่ย 20 แต่ผมก็เขียนเส้นไว้บ้าง อันนี้คือเส้นแนวโน้มในระยะสั้น 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า อยากให้เห็นอย่างซูมเข้ามาอย่างใกล้ชิดหน่อยนะครับ แต่ตรงเนี้ยพอมันขึ้นมาหน่อยนะฮะ แล้วก็แตะอันนี้หดลงไป รวมกำลังอีกทีทะลุไปนะครับ อันนี้นะครับประมาณบ่าย3โมง4โมง5โมงเย็นของวันจันทร์นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่ถ้าท่านรู้ว่ากำลังหาอันนี้อยู่ อันนี้ขึ้นอย่างแรงลงมาไม่เยอะนะจะมีอะไรต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีขึ้นถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าเราดูทางขวาราคาจากประมาณ 1,360 ไปถึง 1,395 ก็ประมาณ 35 เหรียญนะครับ เห็นเงินหรือยังครับ มีเงินในนี้ภายใน 2 หรือ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ พูดถึงว่าทำงานไม่หนักนะไม่นานด้วยนะครับ ก็มีโอกาส พอไปข้างบนอันนี้ นะฮะก็ไปข้างๆ แล้วก็อันนี้เขาพูดกันมานานแล้วนะครับเราสมัยเราเป็นเด็กเราก็รู้อะไรที่ไปข้างบนหรือไปสูงในที่สุดก็ต้องตกลงมาด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เช่นกันขึ้นอย่างแรงลงมาและทำไมมีเส้นตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ที่จะเห็นสิ่งที่เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเป็นโลแต่เป็นฟิโบนัชชีถ้าเราวัดจากตรงนี้มาถึงข้างบนอันนี้ มันก็จะมี ฟิโบนัชชีที่เป็นจุดสำคัญอันหนึ่งนะครับ คือจุด618 น่าสนใจไหมครับ น่าจะน่าทึ่งสำหรับหลายๆท่าน เอาละครับ ถ้าอันนี้ลงมานะฮะ correction ยังไม่จบสิ้นในความเห็นของผมนะครับ แล้วมันขึ้นไปในลักษณะ นะอันนี้ต้องเข้าใจเอเลียตนิดนึงนะครับ อันนี้เข้าขึ้นไปใน 3 จังหวะ อันนี้ 1 จังหวะ ลงมา 2 ขึ้นก็ 3 เราเรียกว่า A B C นะครับ อันสั้น แต่ถ้าเราพูดถึงรูปที่ใหญ่กว่า อันนี้คือ A B C ใหญ่ๆน่าสนใจนะ มี ABC เล็กภายในรูป ABC ใหญ่ ถ้าท่านไม่ได้เข้าใจเรื่องที่พูดนี้นะครับ ฟังงงขอโทษนะครับ ท่านควรจะศึกษาว่าการเคลื่อนไหวที่แท้จริงของตลาดทุกตลาดรวมทั้งตลาดทองเป็นยังไงนะครับ มันตามรูปแบบที่มิสเตอร์เอเลียตได้ค้นพบเมื่อประมาณ 70 กว่าปีมาแล้วนะครับ หลังจากที่ขึ้นแล้วก็มี correction อย่างนี้ก็ขึ้นอีกนะครับ และผมเห็นว่ามันขึ้น 1 2 3 แล้วก็ไปข้างๆ คงจะ 4 นะครับ 5 อยู่ไหน นั่นแหละครับ อาจจะลงมีอีกนิดหนึ่งแล้วก็วันจันทร์คาดว่าเป็นไปได้นะครับ ไม่รับรองแต่เตรียมตัวได้นะครับว่าเป็นไปได้ที่จะขึ้นอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งอย่างน้อยนะครับ อาจจะขึ้นไปทดสอบ สิ่งที่เราเห็นในกราฟเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมีแนวต้านเริ่มประมาณ1,420 แล้วก็ไล่ขึ้นไป ถ้าสนใจนะครับว่านี่เส้นอะไรตรงนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดไว้ล่วงหน้า วิธีกำหนดนะครับก็คือวัดจากข้างล่างโลอันนี้ไปถึงไฮข้างบนอันนี้ อันนี้คือ จุด786 หลายคนไม่เคยรู้จัก สัดส่วนอันนี้นะครับ แต่ในกรณีนี้ก็ได้มีความสำคัญอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็มีหลายสัดส่วนของฟิโบนัชชีเหมือนกัน และนี่แหละทำไมมันไปข้างบนแบบนี้ ก็เราไม่รู้นะครับ อาจจะมีใครร้อนรนมาก แล้วก็คิดว่าโอ้ถึงเวลาที่มันจะพุ่งขึ้นไป แล้วก็ใส่เงินเยอะขึ้นไปเยอะไปหน่อยหนึ่งในที่สุดขอโทษนะครับคนนั้น หรือกลุ่มนั้นหรือว่าองค์การนั้น คงผิดหวังนะครับ แล้วก็อาจจะขาดทุน เพราะว่าตลาดบอกว่าไม่เอายังไม่พร้อม ไม่ได้ร่วมใจกันที่จะเข็นไปข้างบน เอาละครับ ผมก็จะขอพูดแค่นี้แต่ข้างบนนี้นะฮะเป็นฟิโบนัชชีแต่คิดว่าอันนี้คงไม่มีใครใช้ให้เป็นประโยชน์เพราะมันวุบขึ้นไปนั้นแล้วก็ภายในชั่วโมงนั้นนะครับ ก็หดลงมาอีกที แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ ก็มีโอกาสมากๆเลยนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่ได้ใส่เข้าไป แต่หวังว่าสิ่งที่พูดวันนี้อาจจะคล้ายๆกำชับความจำหรือ สิ่งที่เคยเรียนมาแล้ว หรือถ้ายังไม่ได้เรียนนะครับ หาโอกาส ขอให้ทุกคนโชคดีได้กำไรในขั้นต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ